ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้นะผมบอสนะผมวันนี้นะผมก็มาทำ หัวข้อคุยเรื่อยเปื่อยนะผมซึ่งหัวข้อคุยเรื่อยเปื่อยของผมวันนี้นะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าจะคุยเรื่องอะไรกันดีนะผม ก็คอนเซ็ปต์ชุดประจำเรานะผมมีแต่ดำๆทั้งนั้นเลยกูไม่รู้มางานศพใครนะคอนเซ็ปต์หัวข้อช่องเรานี่แม่งแบบโคตรสุดยอดเลยทุกคน ไม่รู้จะใส่หน้ากากไปเพื่ออะไรอยู่ในบ้านโถก็ขั้นแรกนะผมเรามาคุยเรื่องโรคระบาดกับโรงเรียนกันเลยดีกว่าช่วงนี้ใช่ไหมมันใกล้จะฤดูหนาวแล้วนะซึ่งพวกโรคระบาดมันก็จะตายยากกว่าทุกทีนะผมแต่ตอนนี้นะผมเหมือนประเทศไทยเราจะสามารถแก้ได้แล้วส่วนหนึ่งนะผมก็ทางข่าวนะผมที่ผมได้มานะผมจากไหนไม่รู้นะผมถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อของประเทศไทยนะผมตอนนี้เป็นศูนย์อยู่นะศูนย์นะผมไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะผมแต่เท่าที่จำได้นะผมเคยไปดูมาอยู่ก็ตอนนี้เป็นศูนย์นะผมแล้วก็พูดถึงโรคระบาดนะผมพูดก็ต้องพูดถึงโรงเรียนนะผมโรงเรียนของผมนะผมเขาบอกว่าเปิด1 กรกฎาคมนะไม่แน่ใจนะผมเพื่อนผมบอกมาอีกทีนะแต่ก็น่าจะใช่แหละเพราะว่าเพื่อนผมก็1 กรกฎาคมคนละโรงเรียนแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ผมว่านะผมตอนเข้าไปเรียนในโรงเรียนนะผมมันต้องเกิดปรากฏการณ์ครั้งใหญ่แน่นอนนะผมทั้งโรงเรียนต้องมีหน้ากากแน่ๆครับผมพวกที่แม่งโอตาคุหน่อยแม่งก็แบบใส่แบบ ลายเดกุลายอะไรมาโอ้โหผมว่ามันต้องมีเว้ย ใช่ แล้วแบบคนที่ไม่ได้ใส่มาแม่งอาจจะเป็น แกะดำในหมู่แกะขาวก็ได้นะเว้ยทุกคนผมว่ามันน่าจะใช่นะและตอนนี้นะผมช่องเรานะผมอยู่ที่99 ซับนะผมแบบมันไวมากนะผมทำมาแค่แบบ3 ปีเองไวเหรอวะก็นะผมเพิ่งจะตัดต่อคลิปเป็นนะผมเมื่อปีที่แล้วนะผมปีที่แล้ว ตอนช่วงแรกๆนะผมที่ผมฝึกตัดคลิปนะผมจะ ตัดในแอปที่มีชื่อว่า KineMaster นะผม เป็นแบบแอป basic ของแบบคนที่ตัดต่อในมือถือเลยใช่ไหมล่ะก่อนที่ผมจะมีคอมอีกอะผมก็ฝึกตัดต่อในนั้นแหละครับผมก็พัฒนามาเรื่อยๆนะผมจนผมกลับมาทำ YouTube อีกรอบนึงผมก็ฝึกจาก KineMaster นะผมไปเป็น Vegas Pro 16 นะผม ผมก็เริ่มแบบฝึกจากในคอมนะผมเป็น Vegas Pro 16 นะผมทุกคนอาจจะใช้ Adobe ไอ้นั่นนะผม Adobe อะไรอย่างนะผมแต่ผมใช้ Vegas Pro 16 เขาไม่ได้จ่ายก็นะผมสำหรับไมค์ตัวนี้นะผมตอนเริ่มแรกนะผมใช้เป็นไมค์หูฟังใช่ไมค์หูฟังก็เดี๋ยวภาพก็ถือว่าดีนะผมดีใช้ได้เลยนะผมเป็นของ Signal Export นะผมตอนแรกนะผมก็จะซื้อเซ็ต Signal ทั้งอันนะผมแต่ไม่มีตังค์ไมค์ตัวนี้นะผมเป็นไมค์ BM 800นะผมก็คุณภาพก็ถือว่าใช้ได้นะผมก็ถือว่าเอาไปพากย์เอาไปร้องเพลง cover เพลงอะไรได้นะผมถือว่าใช้ได้เลยนะผมไมค์ตัวนี้นะผมก็ราคาไม่ได้แพงมากนะผมตอนที่ผมได้มา850นะผมไมค์ตัวนี้นะผมพร้อมกับ Phantom Power นะผม48 โวลต์นะผม เพราะว่าถ้าไม่มีนะผมแม่งก็จะเบาชิบหายเลยตอนแรกที่ผมได้มานะผมไม่รู้นะผมว่าไอ้ Phantom Power เนี่ยมันไม่ใช้ทำอะไรนะผมก็เลยเอาไมค์เปล่าๆมาตั้งเว้ยแล้วแบบเสียงมัน สวัสดีครับผมบอสนะครับผม วันนี้นะผมก็จะมาเล่นเกมนะครับผม ที่มีชื่อว่าเสียงมันก็ประมาณนั้นก็นั่นแหละตอนนี้ทุกคน กำลังรออะไรกันอยู่ครับอนิเมะที่ทุกคนชอบมังงะดีสำหรับใจทุกคนทุกคนกำลังรออะไรกันอยู่เพราะว่าในเดือนกรกฎานี้นะผมเขาจะปล่อยอนิเมะเรื่องนึงนะผมเป็นอนิเมะในตำนานนะผมซึ่งไม่รู้ตำนานจริงหรือเปล่านะผมซึ่งมันเป็นอนิเมะที่ดีมากต่อใจของผมนะผม มันกำลังจะบอกว่านางเอกเป็นใครนะผมกำลังจะถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้วนะผมซึ่งอนิเมะที่กำลังจะมานะผมมีชื่อว่ายาฮารินะผมกะแล้วชีวิตวัยรุ่นของผมแม่งไม่สดใสอย่างที่คิด
เฮ้ยภาพเป็นไรวะเฮ้ย
ก็ไม่รู้จะพูดถูกหรือเปล่านะภาษาไทยแม่งยาวชิบหายเลยจริงๆแบบญี่ปุ่นก็ยาวนะทุกคนยาฮาริเรียกง่ายสุดละจริงก็ได้มีประกาศมานะผมซีซั่น3นะผมมีจำนวน12 ตอน 12 ตอนนะผมตอนละ30 นาทีเลยนะผมไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะผมแต่เขาบอกว่า30 นาทีอะครับผมพร้อมฉายเดือนกรกฎาคมนี้เดือนที่กูเปิดเรียนแล้วด้วยแม่งมาเดือนนั้นนะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าเกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ย มันจะออกเดือนกรกฎาด้วยหรือเปล่ามันเป็นอนิเมะที่ผมรอเหมือนกันนะเพราะมันมาจากมังงะที่ผมชอบซึ่งมังงะเล่ม10มันก็ยังไม่มานะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมรออยู่นะแล้วก็ทาง TBS นะผมสำนักงานข่าว TBS นะผมได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะผมว่ายาฮาริซีซั่น3นะผมจะกลับมาฉายเดือนกรกฎาคม ใช่ปักหมุดรอกันได้เลยนะทุกคน ก็ทุกคนผมก็มีเรื่องเล่ามาอีกแล้วนะก็คือแบบเรื่องเล่านี้นะผมมันแบบอยู่ในช่วงปิดเทอมของผมนะผมซึ่งธรรมดานะผมทุกคนนะผมเขาจะตื่นเช้านะผมเพื่อไปทำงานแล้วตอนกลางคืนก็มานอนใช่ไหมพอผมปิดเทอมมาเนี่ยผมสลับทุกอย่างเลยเว้ยผมนอนตอนเช้าตื่นตอนกลางคืนแล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากดูอนิเมะก็ถือว่าเป็นคนขี้เกียจคนหนึ่งอะครับก็ปิดเทอมวันนี้นะผมก็ได้เสพสื่อเกี่ยวกับอนิเมะนะผมจนทำให้ผมนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีของโอตาคุเต็มตัวนะผมนั่นทำให้ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะผมนอกจากดูอนิเมะผมกับเสพมังงะก็นะผมปิดเทอมคราวนี้นะผมก็ถือว่าเป็นปิดเทอมที่ยาวนานมากเลยนะก็มันก็มีทั้งข้อดีแล้วข้อเสียนะผมข้อดีก็คือพวกคุณได้หยุดนานข้อเสียก็คือไม่มีเหี้ยอะไรทำเลยแล้วก็มีโรคระบาดด้วยโถแบบตอนหยุดแรกๆอ่ะหยุดสัก7 วันอ่ะมันอาจจะแบบสบายใจสุขใจเว้ยแต่แบบพอแม่งไม่มีเหี้ยอะไรทำแล้วแม่งไอ้เชี่ย พรุ่งนี้กูจะทำอะไรวะแบบปิดเทอมครั้งนี้ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งแม่ง ดูไร้ค่าไปเลยทุกคนจริงอ่ะแม่งดูไร้ค่าไปเลยทุกคนคือผมต้องมาปรับจูนนะแบบตอนจะเปิดเรียนแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาปรับจูนแบบให้แบบตื่นตรงเวลาหลับตรงเวลากูนอนไม่หลับอ่ะ ลำบากเชี่ยๆเลยแต่ผมว่าตอนกลางคืนเป็นตอนที่เด็ดมากเลยนะสำหรับการอัดคลิปอะไรพวกนี้นะผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเสียงรบกวนนะแต่มันก็มีอยู่บ้างแหละข้างล่างมันเป็นข้างล่างบ้านผมเป็นบ้าน2ชั้นนะผมข้างบนมันก็จะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนนะผมก็เหมาะสำหรับการทำคลิปนะผมในแนวนี้นะผมสำหรับคุยเรื่อยเปื่อยนะผมก็คิดสดจากคลิปนั้นเลยนะคลิปนั้นเลยใช่ผมคิดสดเลยจากคลิปนั้นก็กลับมาทำ YouTube นะผมในช่วงแบบเดือนนึงอ่ะ ก็แบบคลิปนี้ก็เว้นระยะนานนานจาก part หนึ่งหน่อยนะผมแต่ก็แบบมันไม่มีคลิปจะลงไงผมก็เลยแบบหาอะไรคุยเรื่อยเปื่อยนะผมก็แฮชแท็กคุยเรื่อยเปื่อยไปเลยทุกคนเป็นแบบผมหรือเปล่าครับผมแบบตั้งกลุ่มกับผองเพื่อนนะผมที่ติดอนิเมะเหมือนกันด้วยแล้วแบบตั้งกลุ่มด้วยแล้วก็มาคุยกันเกี่ยวกับอนิเมะไว้ทุกคนโทรคุยกันอ่ะแล้วแบบเปิดอนิเมะเว้ยแบบตอนที่1อ่ะแล้วดูไปด้วยกันอ่ะแล้วแบบ spoil พูดคุยแบบพูดคุยกันอ่ะแล้วก็เล่นมุกตลกอะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะ แบบนั้นมันก็ สนุกนะเว้ยทุกคนถ้าทุกคนแบบมีเพื่อนที่แบบคอเดียวกันคออนิเมะเหมือนกันนะผมทุกคนลองเว้ยแม่งโคตรสนุกก็สำหรับวันนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ผมนะครับผมทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้นะผมจะ100 sub แล้วนะก็ขอบคุณครับ